สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะจ๊ะก็วันนี้ก็ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ในห้องน้ำกันนะจ๊ะซึ่งตอนนี้กำลังสระผมสระเสร็จแล้วจะมาทำอะไรก็จะมาโชว์วิธีการพอกหน้าแล้วก็ขัดหน้าในราคาประหยัดนั่นเองก็คือจะโชว์สมุนไพรพอกหน้าของแก้วที่แบบเป็น favorite เลยนะจ๊ะก็คือสมุนไพรปทุมมาศนี่นะคะก็จะมีตัวขัดหน้าซึ่งกลิ่นหอมมากชอบมากนะคะแล้วก็ตัวพอกหน้าเป็นแบบนี้สีฟ้ากับสีเขียวนะคะอันนี้สีฟ้านี่เพิ่งได้มาในราคาสิบสองบาทเองนะเพราะว่าที่โลตัสลดราคานะจ๊ะถ้าสาวๆติดตามแฟนเพจนะคะก็จะรู้ว่าตัวนี้แก้วโพสไปว่ามันลดราคานะคะก็อันนี้อาบน้ำเสร็จก็จะมาโชว์การขัดหน้าแล้วก็พอกหน้าของแก้วนะคะก็นั่นแหละแก้วว่ามันใช้ดีนะแก้วแบบขัดวันเว้นวันเลยแต่พอกไม่ค่อยพอกเท่าไหร่ต้องทิ้งไว้อะไรอย่างนี้ก็จะเทมาประมาณเนี้ยแล้วก็ผสมน้ำนิดหนึ่งก็จะทำให้ดูไปเลยผสมน้ำประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็ให้น้ำชุ่มๆหน่อยอ่ะแล้วก็ขัดป้ายไปแบบนี้มันก็จะเป็นสีเหลืองๆคือกลิ่นมันหอมมากแบบให้อารมณ์แบบผ่อนคลายทำงานเหนื่อยๆมาแล้วก็ขัดหน้าก็จะให้ดูแค่นี้พอพอโปอยู่ก็ขัดไปขัดแบบขัดทั่วหน้ามันก็จะเป็นสีเหลืองอะนะเห็นปะหอมมากหอมแบบโบราณโบราณอารมณ์แบบขัดสักประมาณให้รู้สึกว่าสิวเซียนข้างจมูกมันนิ่มคือพอล้างออกแล้วหน้ามันจะนิ่มเลยนะจริงๆจริงๆไม่ได้โม้ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะขัดหนวดด้วยช่วงนี้หนวดยาวเห็นหนวดมากดูหนวดสมมุติว่าสมมุตินะสมมุติว่ามันนานแล้วสักพักหนึ่งก็ล้างด้วยน้ำเปล่าออกล้างด้วยน้ำเปล่าก็จะได้หน้าที่แบบสดๆจากนั้นก็จะตามด้วยการพอกหน้าตึ๊ดๆตัวพอกหน้านี้จะกลิ่นไม่หอมเท่าจะอารมณ์เคล็ดลับในการพอกหน้าของแก้วคือเทมาให้มันเป็นแบบนี้แล้วหน้าเราเปียกอยู่ใช่ไหมแล้วก็แปะแล้วก็พอกไปเลยเดี๋ยวมันจะเปียกเองแบบนี้ถ้าหนืดไปก็เอาน้ำมาทาแต่มันไม่หนืดโชว์อะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งปาดเข้าไปปาดเข้าไปปาดเข้าไปอ่ะปาดเข้าไปอะไรแบบนี้มีต้องดูแลนิดนึงอยากผิวหน้าเนียนอะไรอย่างนี้ก็ทาไป แบบปุ๊บปั๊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 บแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วแต่อารมณ์ระหว่างรอนะคะที่เราขัดผิวหน้าเราเราก็จะมาขัดตัวด้วยนะจ๊ะด้วยสครับตัวนี้ของอารอนเพิ่งได้มาใหม่แต่ว่าใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนี่ประมาณนี้ก็จะเป็นแบบเม็ดสครับแบบเนี้ยกลิ่นข้าวๆอ่ะกลิ่นเหมือนข้าวอ่ะแบบนี้เราก็จะทาตัวเรา ผิวแขนอย่างนี้เราจะไม่โชว์แต่เราก็จะพอกทั้งตัวแบบนี้เลยพอกไปเลยเออแล้วใครจะปิดกล้องให้นั่นดี ก็เปิดไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะก็พอกทั้งตัวทั้งขาเดี๋ยวจะเห็นเน้นๆเราขา ขานี่ต้องใช้ประมาณกระจุกแบบปะปะอย่างนี้เลยนะพอกขัดมันจะเป็นเม็ดเม็ดแล้วแบบว่าให้ความอารมณ์ที่เราต้องขัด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 นะคะแล้วก็รอกันถึงยี่สิบนาทีได้นะจ๊ะหน้ามันก็จะแห้งแบบนี้เลยดูจะเห็นรูขุมขนนี่แบบนี้เห็นเปล่าก็คือมีไม่เยอะหรอกตอนนี้ก็ล้างหน้าแล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้านะจ๊ะก็มาล้างกันเลยลูบออกหน้าเราก็จะใสสะอาดผลจากนั้นแก้วก็จะตามด้วยแบบโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนนิดนึงนะจ๊ะแก้วก็จะใช้ตัวนี้ของชิเซล่านะคะก็จะเป็นโฟมล้างหน้าที่ทางเว็บสวยสามร้อยหกสิบองศาส่งมาให้นะจ๊ะตัวนี้ก็ส่งมาให้ลองแล้วก็ใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันใช้โอเคแล้วโฟมมันก็แบบเบาดีนะคะแล้วก็ไม่หนักหน้าแบบคือแบบมันไม่แรงอะ่ะคือมันไม่ได้แบบหน้าไม่ได้ตึงเอียดเอียดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบทั้งขัดทั้งพอกไปแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยโฟมที่แบบอ่อนละมุนละไมนะจ๊ะแบบนี้แล้วเราก็ลองปล่อยกลิ่นก็จะได้แบบอ่อนหอมอ่อนๆเบามือเบามืออย่างนี้ขัดตรงช่วงตรงจมูกนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราขัดอย่างเงี้ยไอ้ตรงที่เราขัดไปมันมันออกไม่หมดไอ้พวกเหลืองๆเขียวๆโคนเขียวทั้งหลายขัดไปพอแล้วก็ล้างออกหน้าก็จะแบบลื่นนิดนึงแบบนี้เลยชิดๆๆล้างตรงช่วงตรงนี้ด้วยเพราะว่าสิวอ่ะหลายคนเป็นเปล่าไม่รู้มันจะขึ้นนะจ๊ะแบบนี้ นี่หน้าเราก็จะได้แบบนี้เลย คือแบบมันจะแบบนิ่มแล้วก็ไม่ไม่ตึงเอียดเอียดนะหลังจากใช้ใช้ดีเลยเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับเคล็ดลับการดูแลผิวตอนกลางคืนของแก้วนะจ๊ะส่วนส่วนใหญ่จะทำตอนกลางคืนนะคะก็ ก็นั่นแหละไม่มีอะไรก็แค่จะมา โชว์วิธีการทำให้ดูเท่านั้นเองนะจ๊ะก็หวังว่าสาวๆทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage ของแก้วนะคะลิงก์ทุกอย่างก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะวันนี้ลากันไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้ว น่าใจไหมน่าใจไหมน่าใจ